สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Open World เจอมาเล่านะครับสำหรับวันนี้นะครับผมไปเจอหัวข้อหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ เกี่ยวกับสัตว์ในตำนาน มาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับ ขึ้นชื่อว่าสัตว์ในตำนานนะครับ แน่นอนว่าพวกมันอาจจะเคยมีตัวตนอยู่จริง หรืออาจจะไม่เคยมีอยู่เลยก็เป็นได้นะครับ หากมองตามหลักความเป็นจริงแล้วนะครับ ปัจจุบันเทคโนโลยีของเราหรือความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์ของมนุษย์เราเนี่ยมันก็มีความก้าวหน้าขึ้นอย่างมากใช่ไหมครับ แล้วทำไมมนุษย์เราเนี่ยไม่เคยขุดเจอซากของพวกสัตว์ในตำนานเลย หรือแม้กระทั่งกระดูกของพวกมันนะครับ เต็มที่ก็ไดโนเสาร์ใช่ไหมครับที่เราพบเจอ หรือว่าการเป็นสัตว์ที่มีคนยกย่องดั่งเทพเนี่ย การตายของพวกมันจึงไม่ทิ้งร่องรอยไว้เลย เหลือทิ้งไว้เพียงแค่ตำนานนะครับ ให้คนรุ่นหลังอย่างเราๆพูดกันปากต่อปากแค่นั้นเองนะครับ แต่ประเด็นในวันนี้นะครับ เราจะไม่ได้มาถกเถียงกันเรื่องการมีอยู่จริงของพวกมันนะครับ ว่ามีจริงหรือไม่เคยมีเลย คลิปนี้นะครับเพื่อความบันเทิงล้วนๆนะครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าแต่ละประเทศเนี่ยเขามีสัตว์ในตำนานอะไรกันบ้าง และบางประเทศใช้สัตว์พวกนั้นเป็นสัญลักษณ์ของประเทศเลยก็มีเช่นกันนะครับ หากทุกคนพร้อมแล้วนะครับ ฝากกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วไปดูกันเลย ต้องแยกกันก่อนนะครับว่าสัตว์ประจำชาติกับสัตว์ในตำนานที่เป็นสัญลักษณ์ของแต่ละประเทศเนี่ยมันคนละความหมายกันนะครับ อย่างประเทศไทยของเราเนี่ยสัตว์ประจำชาติก็คือช้างใช่ไหมครับ สัตว์น้ำก็จะเป็นปลากัดนะครับ มันก็จะแบ่งเป็นสัตว์น้ำสัตว์บกสัตว์ปีกของแต่ละประเทศก็มีหลากหลายนะครับ แต่สัตว์ในตำนานของประเทศไทยมีใครรู้ไหมครับว่าคือตัวอะไร สัญลักษณ์ของประเทศไทยนะครับ ที่เป็นสัตว์ในตำนานนั่นก็คือนาคนั่นเองครับ ในปี 2565 นะครับ วันที่ 1 พฤศจิกายนประเทศไทย ได้ประกาศให้นาคเป็นสัญลักษณ์ประจำชาติไทย ด้านสัตว์ในตำนาน เพราะนาคมีความเกี่ยวพันด้านความเชื่อและประเพณีของคนไทยมาอย่างช้านาน ออกจากประเทศไทยกันไปสักนิดนะครับ ขยับไปดูที่เพื่อนบ้านของเราอย่างประเทศจีนกันบ้างนะครับ หลายคนคงคิดถึงมังกรเป็นอย่างแรกใช่ไหมครับ เพราะคนไทยเนี่ยจะเรียกประเทศจีนว่าแดนมังกร แต่ความจริงจีนนะครับมีสัตว์ในตำนานที่สวยงามดุจดั่งเทพทางด้านสัตว์อีกหนึ่งตัวนะครับ นั่นก็คือเฟิงหวง หรือชาวจีนจะเรียกว่าหงส์อมตะนะครับ ซึ่งมีความใกล้เคียงกับนกฟีนิกซ์ของชาวตะวันตกเลย เพราะตำนานนะครับเล่าว่าหากมันตายนะครับ มันจะสามารถฟื้นคืนชีพกลับขึ้นมาใหม่ได้นะครับ แต่การเกิดของมันนะครับต้องเสียสละชีวิตหลายๆชีวิตเลย บางตำนานเล่าว่านะครับการมีอยู่ของมันจะทำให้ภัยธรรมชาติ และบ้านเมืองสงบสุข แต่ถ้าหากว่ามันตายจากการถูกฆ่านะครับ ที่ไม่ได้ตายโดยธรรมชาติของมันนะครับ มันจะกลืนกินดวงวิญญาณ 999 ดวงนะครับ เพื่อฟื้นคืนชีพและรีเซ็ตสิ่งมีชีวิตให้กลับมาสงบสุขอีกครั้งนะครับ มาดูเพื่อนบ้านเอเชียของเราอีกประเทศกันเลยนะครับ เกาหลีเหนือนะครับ เกาหลีเหนือเนี่ยมีความเชื่อสัตว์ในตำนานของเขาก็คือชอลีมานะครับ หรือจะมีลักษณะเป็นม้าที่มีปีกนะครับ ซึ่งจะมีความคล้ายคลึงกับเพกาซัสสัตว์ในตำนานของกรีกนะครับ เกาหลีเหนือมีความเชื่อว่าชอริมา คือพาหนะของเทพผู้สูงส่งที่มีความเฉลียวฉลาด และเทพก็ได้ส่งชอริมา ลงมายังโลกมนุษย์เราเพื่อเป็นตัวแทนของเหล่าเทพ ให้ปกป้องดูแลบ้านเมืองนั่นเอง ในปี 1950 ถึงปี 1953 นะครับ เกาหลีเหนือนะครับมีการปฏิวัติประเทศนะครับ มีโครงการฟื้นฟูเศรษฐกิจและการเมือง โดยใช้ชื่อว่าปฏิบัติการชอรีมา และนั่นนะครับคือหนึ่งในรากฐานยุคก่อตั้งประเทศคอมมิวนิสต์จนถึงปัจจุบันนะครับ ชอรีมาเป็นสัญลักษณ์ประจำชาติของประเทศเกาหลีเหนือ และมีรูปปั้นตั้งอยู่ในกรุงเปียงยางอีกด้วย ไปดูสิงคโปร์กันบ้างนะครับ ประเทศสิงคโปร์ก็ต้องคู่กับเมอร์ไลออนใช่ไหมครับ หลายๆ คนอาจจะคิดว่ามันคือสัตว์ในตำนานของประเทศสิงคโปร์ แต่ความเป็นจริงแล้วนะครับ คนสร้างเจ้าเมอร์ไลออนนะครับในปี 1972 ซึ่งมีชื่อว่าลิมนังเซงนะครับ แค่ต้องการจะสื่อถึงรากเหง้าเดิมของประเทศ ที่เคยมีชื่อว่าสิงหปุระ หรือเมืองของสิงโตนะครับ และสมัยก่อนคนในประเทศส่วนใหญ่ มักล้วนแต่เป็นชาวประมงทั้งนั้นเลยนะครับ จึงทำให้สิงโตตัวนี้มีหางเป็นปลานั่นเอง ยังคงอยู่ในเอเชียนะครับ ประเทศต่อไปคือประเทศอินโดนีเซีย หากพูดถึงสัตว์ประจำชาติของอินโดนีเซียนะครับ มันก็จะคือเจ้ามังกรโคโมโดนะครับ และถ้าจะบอกว่าอินโดนีเซียมีสัตว์ในตำนานคือตัวอะไร นั่นก็คือครุฑนั่นเอง โดยครุฑนะครับที่อินโดนีเซียจะมีปีกข้างละ 17 เส้นนะครับ ขนหาง 8 เส้น โคนหาง 19 เส้น และที่คออีก 45 เส้นนะครับ ซึ่งมีนัยยะหมายถึงวันประกาศเอกราชของประเทศในวันที่ 17 สิงหา 1945 นั่นเอง ไปดูประเทศภูฏานกันบ้างนะครับภูฏานนะครับใช้มังกรเป็นสัตว์ตำนานประจำชาติแต่มังกรของภูฏานนะครับคือมังกรดุกเป็นมังกรสายฟ้านะครับที่แตกต่างจากมังกรจากจีนและฝั่งตะวันตกนะครับที่สามารถพ่นไฟได้ ความเชื่อของภูฏานนั้นมังกรคือโอรสของสวรรค์นะครับเมื่อฟ้าร้องหรือฟ้าผ่าเนี่ยนั่นก็คือมังกรดุกกำลังพิโรธและลงโทษการผิดบาปของมนุษย์ มังกรดุกนะครับไม่ใช่แค่สัญลักษณ์ประดับอยู่ในธงชาติของภูฏานเท่านั้นนะครับแต่มันยังเป็นสัญลักษณ์ของสายการบินแห่งชาติอีกด้วย หัวข้อสัตว์ในตำนานนะครับจะไม่มีตัวนี้ก็คงไม่ได้เลยนะครับนั่นคือตัวเยติ หลายประเทศอาจจะมองว่าเยติคือสัตว์ใหญ่บางประเทศก็มองว่ามันคือคนร่างยักษ์ที่ถูกสาปแต่สำหรับเนปาลและทิเบตแล้วนะครับสองประเทศนี้มีความเชื่อที่คล้ายคลึงกันตัวเยติคือสัตว์กึ่งมนุษย์แม้มันจะมีลักษณะที่คล้ายกับตัวบิ๊กฟุตของชาวตะวันตกนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วพวกมันจะถูกพบเจอตัวและอาจมีคนถ่ายภาพมันได้ในระหว่างที่ปีนขึ้นเขาหิมาลัย เพราะเชื่อกันว่านะครับหิมาลัยคือภูเขาศักดิ์สิทธิ์และตัวเยติคือผู้คุ้มภัยของภูเขาหิมาลัยนั่นเอง ในทะเลทรายโกบีนะครับประเทศมองโกเลียมีเรื่องเล่าขานเกี่ยวกับตัว Death Worm นะครับหรือ หนอนแห่งความตายโดยส่วนตัวแล้วผมคิดว่ามันคล้ายกับหนอนในหนังเรื่องดูนเลยทีเดียวชาวมองโกเลียนะครับเชื่อว่ามันสามารถพ่นพิษใส่เหยื่อและปล่อยกระแสไฟฟ้าได้ คนโบราณอ้างว่าจะพบเห็นมันในช่วงที่มีฝนเท่านั้นในปี 2005 นะครับมีการจัดคณะสำรวจอย่างจริงจังแต่ก็ไม่พบร่องรอยของมันและตัวของมันเลยนะครับจนคนพื้นเมืองของทะเลทรายโกบีนะครับกล่าวกันปากต่อปากว่าเจ้าเดดวอร์มเนี่ยคือสัตว์เทพนิยายอีกหนึ่งตัวที่จะปรากฏตัวเมื่อมันอยากให้เห็นเท่านั้นและเมื่อไม่ต้องการให้ใครพบเจอหาให้ตายยังไงนะครับก็ไม่มีวันเจอตัวของมันอย่างแน่นอน ขยับออกไปอีกนิดนะครับที่ประเทศออสเตรเลียนะครับในรัฐนิวเซาท์เวลส์นะครับคนในพื้นที่ยังมีความเชื่อว่าในแม่น้ำฮอร์เกตบิลลี่เนี่ยมีสัตว์ในตำนานอย่าง snake fish อาศัยหรือจำศีลอยู่ใต้แม่น้ำนะครับ เพราะนานๆครั้งนะครับจะมีคนสูญหายหรือแม้กระทั่งพวกสัตว์อย่างเช่นเป็ดห่านที่พวกมันกำลังว่ายน้ำอยู่บนผืนน้ำนะครับก็จะต้องเจอเจ้าตัวนี้ลากลงไปสังเวยนะครับหลายๆคนในพื้นที่อ้างว่าเห็นด้วยตาตัวเองมาแล้วนะครับจากลักษณะของมันที่เป็นปลาขนาดใหญ่แต่กลับมีส่วนหัวที่คล้ายกับงูยักษ์ มันจะโผล่ออกมางาบสัตว์พวกนั้นไปต่อหน้าต่อตาแต่คนบางกลุ่มนะครับก็ตั้งชื่อให้มันใหม่ว่าเจ้าตัวนี้คือ Hawkesbury Monster โดยตั้งตามชื่อแม่น้ำนั่นเอง อีกตัวหนึ่งในประเทศออสเตรเลียนะครับ มันมีฉายาว่าบันยิบนะครับ โดยบันยิบมีความหมายว่าปีศาจได้เช่นกัน ลักษณะของมันนะครับจะคล้ายกับตัววอลรัสนะครับที่มีตัวสีดำขนาดใหญ่ และมีฟันที่แหลมยาว มันมักจะดักซุ่มในน้ำเงียบๆนะครับ รอเหยื่อหรือสัตว์อื่นที่หลงเข้ามา ดื่มน้ำใกล้ๆบริเวณที่มันคอยดักซุ่มอยู่ และเมื่อเหยื่อเผลอตัวนะครับ มันก็จะลงมือทันที บันยิบนะครับเป็นสัตว์ในตำนานของชนเผ่าอบอริจินในประเทศออสเตรเลีย และเรื่องเล่าของสัตว์ในตำนานตัวนี้ คงจะอยู่คู่กับคนออสเตรเลียไปอีกนานแสนนานเลย เพราะผู้ปกครองในประเทศมักใช้หลอกเด็กและลูกหลาน ให้รู้จักยำกลัวต่อสิ่งที่มองไม่เห็นภายในน้ำและสัตว์อันตรายอื่นๆ เพราะออสเตรเลียมักมีข่าวว่า มีผู้ถูกทำร้ายจากทางน้ำที่เกิดจากสัตว์มากมาย ไม่ว่าจะเป็นฉลาม หรือแม้กระทั่งจระเข้ก็ตาม ประเทศสุดท้ายนะครับที่เราจะพูดถึงฝั่งเอเชียนั่นก็คือประเทศญี่ปุ่นนะครับ ญี่ปุ่นมีสัตว์ในตำนานมากมายนะครับ แต่เมื่อผมนะครับได้ถามเพื่อนของผมที่เป็นคนญี่ปุ่นนะครับ ชื่อแรกที่เขาคิดได้นั่นก็คือ เทพจิ้งจอกเก้าหางนั่นเอง ตำนานเล่าว่าจิ้งจอกตัวนี้สามารถแปลงกายเป็นมนุษย์ได้ แต่ไม่สามารถมีสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับมนุษย์ได้ มิฉะนั้นพลังจะสูญหายไปทั้งหมด เนื่องจากการกำเนิดหางของจิ้งจอกนะครับ จะงอกขึ้นทุกๆ 100 ปี จิ้งจอกเก้าหางจึงมีอายุมากกว่า 900 ปีแล้ว และเมื่อมันมีอายุถึง 1,000 ปี พวกมันก็จะขึ้นไปอยู่บนสวงสวรรค์โดยทันที เหมือนพวกมันถูกส่งลงมาให้บำเพ็ญกุศล 1,000 ปียังโลกมนุษย์ และเมื่อมันทำสำเร็จ มันก็จะกลับไปเป็นเทพบนสวงสวรรค์อีกครั้ง ตำนานมากมายเล่าว่าเมื่อสีของมันเปลี่ยนจากสีขาวเกือบจะสีทองเมื่อไหร่ นั่นหมายถึงใกล้จะครบ 1,000 ปีแล้ว เทพจิ้งจอกคนญี่ปุ่นถือว่าเป็นเทพแห่งความรักและความสวยงาม เพราะความเพียรพยายามถึง 1,000 ปีที่ต้องคอยข่มใจ ไม่ให้มีความรักบนโลกมนุษย์นี้ เหมือนดั่งเทพจิ้งจอกได้รับความผิดหวัง เรื่องความรักของมนุษย์ไปไว้ที่ตัวเองทั้งหมดแล้ว ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับสัตว์ในตำนานของแต่ละประเทศฝั่งเอเชียของเรานะครับสำหรับคลิปหน้านะครับก็จะเป็นฝั่งของตะวันตกกันบ้างนะครับ ฝากกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ